คนท้องอยากให้น้ำหนักลงลูกลูกเกิดมาได้มาตรฐานตามเกณฑ์ให้คุณแม่ตั้งครรภ์ทำแบบนี้สำหรับปัญหาลูกตัวเล็กหรือว่าลูกคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เกิดใช่ไหมคะก็อยากให้ลูกคลอดครบกำหนดน้ำหนักตามเกณฑ์ดีก็คือ 2,500 กรัมขึ้นไปซึ่งในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะให้น้ำหนักลงไปหาลูกมากกว่ามาสะสมที่แม่เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการกินเป็นสำคัญนะคะเราจะกินแบบไหนที่จะให้น้ำหนักลงลูกก็เน้นกลุ่มของโปรตีนเป็นหลักนะคะโปรตีนก็ให้หลากหลายนะคะเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อปลาหรือแม้กระทั่งโปรตีนจากถั่วหรือพวกธัญพืชก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทารกในครรภ์ช่วยในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ไข่ก็สำคัญนะคะคุณแม่ไข่ต้มเนี่ยให้กินบ่อยๆสำหรับใครที่มีภาวะเรื่องของทารกในครรภ์ตัวเล็กแล้วคุณหมอบอกว่าทารกในครรภ์ตัวเล็กต้องไปเพิ่มน้ำหนักแนะนำเลยค่ะไข่ต้มวันละ2ฟองนะคะหรืออาจจะกินพวกกล้วยนะคะกล้วยหอมช่วยก็ได้นะจะได้ให้พลังงานเยอะๆทำให้ลูกตัวโตคุณแม่อย่าไปเน้นปริมาณของอาหารพวกข้าวพวกแป้งพวกของทอดของมันเยอะอันนี้น้ำหนักของคุณแม่ขึ้นเยอะก็จริงแต่อาจจะไม่ลงลูกได้อาจจะสะสมอยู่ที่ตัวแม่นอกจากอาหารการกินแล้วการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายเล็กน้อยๆออกกำลังกายเบาๆในช่วงตั้งครรภ์นะคะก็ทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะเจริญเติบโตดีไม่มีภาวะแทรกซ้อนนั่นเองค่ะ